แพ็คคู่ออกงานให้ได้เคลียร์ใจกันไปเลยล่ะค่ะสำหรับลูกทุ่งสาวดาวมยุรี และนักร้องหนุ่มทัช ณ ตะกั่วทุ่ง ที่ออกมาให้สัมภาษณ์คู่เป็นครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเคยให้สัมภาษณ์ทำนองว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ บวกกับการลงรูปคู่ใน IG แบบถี่ยิบทำให้ชวนคิดกันไปใหญ่ งานนี้ทั้งสองคนก็เผยว่าคบกันจริง แต่ในสถานะเพื่อนสนิทเท่านั้น พร้อมยืนยันว่าไม่ได้คิดสร้างกระแส ส่วนกรณีที่น้องสาวคนสนิทอย่างปิ๋ม ซีโฟร์ออกตัวแรงแอนตี้ฝ่ายชายนั้น ดาวมยุรีแจ้งว่าอีกฝ่ายแค่เป็นห่วงค่ะ
ก็คบกันมาแล้วอะนะก็คือคบกันคุยกันมาแล้ว
ใช่ในฐานะ เพื่อน
เพื่อนกันเราไม่ได้มองว่าเราสร้างกระแสเพราะว่าเราถือว่าเราคบกับใครคุยกับใครเนี่ยเราก็เปิดเผยอยู่แล้วค่ะว่าคบคือคบคุยคือคุยอาจจะสถานะไหนแค่นั้นเองในกรณีที่ปิ๋มออกมาพูดเนี่ยก็คือว่าปิ๋มแค่ห่วงพี่ว่าคือน้องก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราคุยกับใครเราเจอกับใครก็เป็นเรื่องธรรมดาที่น้องห่วงพี่ว่า ถ้าพี่ก็จะเข้ามาคุยคบหรือใครก็ตามก็ไม่อยากให้แอบก็คุยก็คือคุยคบคือคบความหมายของปิ๋มเป็นแบบนั้นไม่อาจจะไม่เฉพาะทัศน์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นห่วงพี่สาวเขานั่นแหละ